เริ่มต้นที่ผมเปิดร้านอาหาร แมคโครก็ยังไม่เข้ามาเริ่มขายดีขึ้นมาเรื่อยๆการซื้อของก็ลำบากพอดีแมคโครมาเปิดก็ดีอย่างของเราก็เข้าไปดูของทุกอย่างมันถ้ามาจุดเดียวก็คือจบตั้งแต่มาก็เป็นลูกค้าประจำมาเลย รับโต๊ะจีนบางทีต้องสั่งล่วงหน้าอย่างขาหมูเงี้ยเอา300ขาเงี้ยวันละ100ขาเขาก็หาเราได้ก็คือจุดที่เราเชื่อมั่นน่ะกล้ารับโต๊ะจีนโดยแบบไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้ของไง คือสินค้าเขาได้ครบมา ได้เกือบทุกอย่างคือเราไม่กังวลก็นี่แหละประทับใจของผมความผูกพันแมคโครก็คือเหมือนกับญาติกันเลยเข้าไปสั่งของอะไรทางโทรศัพท์เขาก็จัดให้เรา แล้วเวลาของเยอะก็บริการช่วยเข็นช่วยขึ้นของให้รถแก่ๆงี้ก็ไปคนเดียวก็ได้ ของก็หาให้เราได้ไม่ได้เขาก็แจ้งล่วงหน้าก็คือมีงานเท่าไหร่เราก็กล้ารับไงคือความสุขของผมอะ คือเชื่อมั่น กับแมคโครนี่แหละคือความประทับใจของเรา
สวัสดีครับ ผมศักดิ์ศรีกินประยูนครับ เจ้าของร้านเจมินิมาร์ทครับ สมัยก่อนผมก็ไปซื้อของร้านทั่วๆไปนะครับ พอแมคโครมาเปิดเราก็ไปลองใช้บริการดู ก็สามารถที่จะไปเลือกสินค้าได้ตัวเองได้ สะดวกสบายครับ แล้วก็มีสินค้าครบ เราไม่ต้องไปซื้อของหลายที่ ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนไม่มีเราก็สามารถที่จะสั่งกับแมคโครไว้ได้นะครับทำให้เรามีสินค้าขายอยู่ได้ตลอดเวลาครับ ปัจจุบันนี้แมคโครก็มีการส่งของทางไลน์แล้วก็สั่งของได้ แล้วก็มี Delivery มาส่งให้ก็ทำให้เราสะดวกไม่เสียเวลาที่ต้องไปซื้อด้วยตัวเอง เราก็เป็นสมาชิกประจำมีเจ้าที่มาดูแลสินค้าตัวไหนขาด ทางแมคโครก็จะคอยสนับสนุนเราแล้วให้เราสมัครเป็นสมาชิกมิตรแท้โชห่วยทำให้เราได้รับการบริการที่ดีนะครับแล้วเราก็เป็นลูกค้ามาโดยตลอดเกือบ 30 ปีครับ แมคโครโปรนะครับแอปพลิเคชันของแมคโครก็จะสะดวกสบายมากครับเราสามารถดูรายการสินค้าได้ และมีรายการสินค้าราคาพิเศษ เราใช้บริการแมคโครแล้วเป็นเหมือนเพื่อนเป็นมิตร เป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันนะครับแมคโครก็สนับสนุนเรามาตลอด มีความประทับใจมากครับ อยากให้แมคโครอยู่กับทางร้านค้าไปนานๆ แล้วก็สนับสนุนเราในทุกๆ ด้าน เพื่อให้เราก็จะได้สามารถยืนหยัดอยู่คู่กับแมคโครได้ตลอดไปครับ
ผมสุรัตน์นะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเจริญธานีขอนแก่น สำหรับโรงแรมเจริญธานีเป็นโรงแรมระดับ 4 ดาวนะครับมีห้องพักจำนวน 320 ห้อง เรามีห้องอาหารไทคูนห้องอาหารเกสแลนด์แล้วก็ห้องจัดเลี้ยงไว้คอยบริการลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงก็ดีห้องอาหารก็ดีเราใช้วัตถุดิบสำคัญจากแมคโคร เราก็เป็นคู่ค้ากับแมคโครน่าจะ 20 กว่าปีแล้วนะครับถามว่าเราทำไมต้องใช้ของแมคโครในเรื่องของคุณภาพก็ดีในเรื่องของขนาดของไซส์ก็ดีเนี่ยที่มันเหมาะกับโรงแรมของเรา วัตถุดิบต่างๆของใช้ต่างๆมันมีครบเรียกได้ว่าเราไปที่เดียวซื้อได้ครบ แมคโครขอนแก่นกับโรงแรมเจริญธานีนะฮะจริงๆเราเปรียบเสมือนพี่น้องกันเราก็ต้องเลือกสรรสิ่งที่ดี นะไม่ว่าจะเป็นอาหารสดหรืออาหารแห้งนะครับเราพึงพอใจในคุณภาพของสินค้าที่นี่ ครับอันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจ เราในฐานะของผู้ประกอบการก็พร้อมที่จะใช้บริการแมคโครนะครับขอให้แมคโครรักษาคุณภาพที่ดีเช่นนี้ตลอดไปนะครับโตมาด้วยกันและโตไปด้วยกัน